ครับอยู่กับเอ็ม ส.เจริญการช่างนะครับ ก็วันนี้อัปเดตการจัดส่งสินค้านะครับ ที่ลูกค้าสอบถามผมเข้ามาว่าเอ๊ะช่างช่วงปีใหม่นะครับ ช่างหยุดส่งสินค้าไหมนะครับ ก็เนี่ยครับเรายังส่งสินค้าปกตินะครับสำหรับขนส่งไปรษณีย์ไทยนะครับ เมื่อวานผมก็จัดส่งไปท่านหนึ่งนะครับ ก็จัดส่งไปเป็นตัว L4018 นะครับ ก็วันนี้นะครับอีกท่านหนึ่งนะครับ ก็เราก็จัดส่งทุกวันนะครับ จัดส่งสินค้าทุกวันนะครับ ก็ถ้าเป็น ขนส่งไปรษณีย์ไทยเราจัดส่งได้ทุกวันนะครับ แต่ถ้าเป็นขนส่งภาคอีสานเนาะขนส่งด่วนภาคอีสานนะครับ ลูกค้าที่อยู่โซนภาคอีสานก็ สั่งผมเข้ามาได้เรื่อยๆเลย แต่ว่าการจัดส่งเนี่ยเราจะเริ่มจัดส่งตั้งแต่วันที่ 5 เป็นต้นไปนะครับ 5 มกราคมปีหน้านะครับนี่ครับก็ ที่ลูกค้าสั่งซื้อเข้ามาบางท่านผมก็ทำนะครับผลิตสินค้านะครับ รอจัดส่งให้แล้วนะครับ ก็ทั้งหมดนะครับ ลูกค้าที่สั่งซื้อกับผมไม่ต้องโอนเงินนะครับ ไม่ต้องโอนเงิน ไม่ต้องโอนมัดจำนะครับ แจ้งเป็นชื่อที่อยู่ให้กับผมนะครับ แล้วก็ผมก็จะทำคิวผลิตสินค้าให้ แล้วก็จะส่งสินค้าให้ตามคิวนะครับ ที่ผลิตขึ้นมานะครับ ก็ลูกค้าไม่มีความเสี่ยงเลยนะครับ ปลอดภัยแน่นอน 100%นะครับ ในส่วนของการจัดส่งวันนี้ผมก็จะไปจัดส่งขนส่งไปรษณีย์ไทยหนึ่งท่านนะครับ เป็นคุณประเสริฐนะครับศรีประดูนะครับ อยู่ที่ ตำบลท่าข้ามนะครับอำเภออรัญญประเทศจังหวัดสระแก้วนะครับ ตัวนี้ก็เป็นตัวคูโบต้า L4018 นะครับ ลูกค้าสอบถามผมเข้ามา ในช่องทางของ LINE นะครับ น่าจะ ดู YouTube ผมแล้วเอาเบอร์โทรผมนะครับ เบอร์โทรผมไปค้นหาใน LINE ก็จะขึ้น นะครับ ในส่วนของ LINE นะครับ ก็จะเป็นโรงงานนะครับ ชื่อโรงงานของผมนะครับเอ็ม ส.เจริญการช่างจากนั้นลูกค้าก็สอบถามผมเข้ามานะครับ ถ่ายรูปโครงผานมาให้ผมดูนะครับ โครงผานของลูกค้าเป็นรุ่น BH 225E นะครับ เป็น ตัวคูโบต้า 40 แรงนะครับ 40 แรง 225E ก็คือใบ 22 นิ้วนะครับ 5 ใบนะครับ ก็คาดของเรานะครับ ลูกค้าสอบถามว่ารีวิวที่ให้ดูมีเฉพาะผาน 6 นะครับ ตัว 225E 225 226E นะครับ ผาน 5 ผาน 6 นะครับ ตัวคูโบต้า 40 แรงสามารถติดตั้งกันได้เลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นผาน 5 ใบ 6 ใบนะครับ ขอเป็น 22 นิ้วนะครับ เราจะเน้นนะครับเป็นใบผาน 22 นิ้วก็สามารถติดตั้งกันได้นะครับ เพราะอะไร เพราะว่าขาเนี่ยครับ ระดับขาของคาดนะครับ ตัวนี้ก็เป็นใบ 24 นิ้วนะครับ ขามันจะยาวกว่าตัว 22 นิ้วนะครับ ก็ให้ลูกค้าเข้าใจนะครับว่าผาน 5 ผาน 6 ก็ติดตั้งกันได้ ในส่วนของ Ford นะครับ Ford นะครับผานใบ 26 นิ้วนะครับนี่โครงผาน CMT เนี่ยครับ Ford นะครับขณะก็ในส่วนของการออกแบบนะครับ เราจะทำตามโครงผานนะครับ เราจะเน้นว่าโครงผานตาช้างคูบูต้านะครับโครงผาน CMT โครงผานนาซา นะครับโครงผานของ เจริญมอเตอร์ไคเฮงหลีนะครับโครงผานนะครับติดกับรถเนี่ยค่อนข้างหลายรุ่นมากเลยนะครับแต่ว่าในส่วนของโรงงานเรานะครับจะมีต้นแบบนะครับมีต้นแบบมี master นะครับเพื่อจะผลิตสินค้าให้ตรงรุ่นกับลูกค้าที่ใช้งานนะครับเพราะว่าการที่ผลิตสินค้านะครับให้ตรงรุ่นตรงโครงผานระยะผานระยะคาดนะครับได้กันนะครับอยู่ใน การทำงานที่เหมาะสมนะครับไม่ว่าจะเป็นการกดนะครับระยะการกดระยะความสูงระยะ ความยาวนะครับเราต้องรู้ในส่วนของ การทำงานของโครงผานไถแต่ละรุ่นนะครับก็ไว้ใจได้เลยโรงงานเราผลิตมามากกว่า500กว่าตัวแล้วที่เราจำหน่ายให้กับลูกค้าทั่วประเทศไทยภายในปีนี้นะครับก็ปีหน้าเราจะทำสต็อกให้นะครับก็คือลูกค้าสั่งปุ๊บเนี่ยก็คือจะได้ของไปเลยนะครับผมก็จะส่งให้ไม่ว่าจะเป็นขนส่งด่วนภาคอีสานขนส่งไปรษณีย์นะครับเราก็จะสามารถจัดส่งให้ได้เลยใครที่ด่วนๆใช้งานก็ให้รีบทักหาผมก่อนโทรหาผมก่อนนะครับหรือว่าจะสั่งจองไว้ก่อนก็ได้นะครับ ถึงเวลาใช้งานนะครับผมก็จะส่งสินค้าให้ตามวันตามรอบที่ลูกค้านัดนะครับก็ สามารถติดต่อผมได้เลยนะครับเบอร์โทร 0887478136 เนาะก็ผลิตเป็นรุ่นใครรุ่นมันนะครับเราเน้นย้ำผลิตเป็นรุ่นใครรุ่นมันเราไม่ได้ออกแบบตามจินตนาการของช่างนะครับเราออกแบบตามโครงผานเนาะหลายที่ลูกค้าหลายท่านสอบถามผมมาว่า มีท่านหนึ่งนะครับสอบถามผมเข้ามาว่าช่างคาดผมไปซื้อมาแล้วมันไม่กดนะครับ มันไม่กดขามันสั้นเกินไปนะครับผมก็เลยถามว่าซื้อมาจากไหนครับร้านผมหรือเปล่าไม่ใช่ร้านช่างครับแต่ว่าซื้อมาจากร้านอื่นนะครับผมก็ไม่ได้บอกนะครับว่าเป็นร้านไหนนะก็ ลูกค้าซื้อมาแล้วขามันสั้นนะครับเขาก็ต้องไปต่อขาใหม่เพราะว่า ช่างที่เขาออกแบบให้เนี่ยเขาไม่ได้ทำคาดโดยตรงนะครับเขาทำร้านเหล็กนะครับร้านเหล็กนะครับร้านเหล็กรับเชื่อมเหล็ก รับทำเหล็กนะครับแต่เขาไม่ได้ชำนาญเกี่ยวกับเรื่องการทำคาดนะครับการทำคาดติดรถไถเราต้องรู้โครงผานต้องรู้ระยะต้องรู้ระยะการกดระยะใบผานที่จาก24นิ้วใช้ไปเรื่อยๆมันจะเล็กลงเรื่อยๆนะครับมันจะเล็กเหลือเท่าไหร่นะครับเราจะสามารถที่จะปรับระดับขามันเนี่ยให้ลูกค้าใช้งานไปนานๆนะครับแล้วก็จนใบผานมันหมดอายุการใช้งานเราก็ยังใช้ได้อยู่นะครับเนาะเราเปลี่ยนใบผานใหม่โครงผานมันก็จะสูงขึ้นนะครับเราก็ต้องทำรูเพื่อที่ให้ลูกค้าปรับระดับขามันได้นะครับก็ โรงงานเรานะครับศึกษามาดีแล้วนะครับก็คือเราเชี่ยวชาญเกี่ยวกับการทำคาดติดรถไถนะครับก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับใครที่สนใจอยากจะได้นะครับโทรมาสอบถามผมได้สินค้าทั้งหมดนะครับสามารถชำระเงินปลายทางได้เลยนะครับไม่ต้องโอนเงินมาจ่ายผมก่อนเนาะลูกค้าไม่มีความเสี่ยงแน่นอนนะครับก็ตัวนี้ก็เก็บเงินปลายทางนะครับขนส่งไปรษณีย์ไทยก็ให้ชื่อที่อยู่ผมมาผมส่งสินค้าให้ผมก็จะโทรหาแล้วก็ อีกครั้งหนึ่งก็จะเป็นขนส่งเขาโทรหาก็เข้าไปรับสินค้าจ่ายเงินที่ไปรษณีย์ได้เลย ไม่ต้องโอนมาที่ผม หรือว่าจะเป็นขนส่งด่วนภาคอีสานก็ เขาจะเอาสินค้าไปส่งให้ที่บ้านเลยนะครับ พอเราเห็นสินค้าแล้วเราค่อยจ่ายตังค์นะครับ ตรงปกแน่นอน 100% ล้านเปอร์เซ็นต์นะครับ ก็ขอบคุณพี่น้องทุกท่านนะครับ ใครสนใจอยากจะได้ก็โทรมาสอบถามผมได้เบอร์โทร 0887478136 นะครับ เดี๋ยวช่วงหลังปีใหม่ไปนี้นะครับ เดี๋ยวถึงเวลาเขาใช้งานนะครับ ลูกค้าก็จะมาเร่งในส่วนของท้ายๆนะครับ ก็จะมารุมสั่งผม จากนั้นผมผลิตไม่ทันนะครับ วันหนึ่งก็ผลิตได้ไม่กี่ตัวนะครับ ก็ใครที่สนใจก็สั่งซื้อเข้ามาก่อนได้เลยนะครับ เบอร์โทร 0887478136 นะครับ ฝากเอาไว้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ ใครจะดูรีวิวก็เข้าไปดูในเพจ Facebook ก็ได้นะครับ กดคำว่าวิดีโอก็จะเห็นการใช้งานนะครับ ส่วนมากวิดีโอมันจะไปอยู่วิดีโอยาวๆอยู่ใน YouTube เนาะ เข้าไปหาคำว่าคราดติดรถไถใน YouTube ก็จะขึ้นเพจผมนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านครับ